อ้าวสวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับในช่วง Trick Fish Fighting นะครับ ช่วงที่จะมาบอกเคล็ดลับดีๆ เทคนิคดีๆ ในการเลี้ยงปลาเพื่อออกกัดนะครับ วันนี้ผมจะมา แนะนำนะครับ แนะนำวิธี เลี้ยงปลาวิธีหนึ่งนะครับ ที่ง่ายง่ายมากๆ แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่มีเวลาน้อยนะครับ คนที่แทบไม่มีเวลาเลยนะครับ แต่วิธีนี้ต้องมีคนอยู่ที่บ้านนะ อาจจะเป็นลูก ภรรยาหรือว่าแม่อะไรเงี้ย ก็คือ ให้เขาดูให้หน่อยนึง แต่ว่าเขาก็อาจจะไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ วิธีการก็คือ อันดับแรกเลยนะ ปกติเราจะเลี้ยงโหลแบบนี้ใช่ไหมหรือว่าจะเป็นโหลเอ็นก็ได้นะครับ แต่ถ้าให้ดีควรจะเป็นโหลวิธีการนี้ดีที่สุดคือโหลเชอรี่นะครับ โหลเชอรี่เพราะว่ามันมีส่วนโค้งนะครับ อันดับแรกเช้าอันดับแรกเลยผมก็จะเปิดพองก่อนนะครับ เปิดให้เห็นเต็มตัวนะครับ เปิดให้เห็นเต็มตัวอย่างนี้ ให้มันดุ ก่อนนะครับ เอาพอเห็นเต็มตัวนะครับ เปิดให้เห็นเต็มตัวไปเลย นี่เขาจะดุ นะครับเขาจะพองเขาจะอะไรเขาแหละ เขาจะรู้แล้วไม่ต้องต่อสู้แล้วนะครับ เปิดอย่างเงี้ยสักพักหนึ่งมองว่าทำท่าจะกัดโหลแล้วนะครับ ก็ประมาณ5นาทีนั่นแหละ5นาที6นาที7นาทีแล้วแต่นะครับ พอมันวิ่งเข้าหากันซ้ายขวาแล้วเนี่ยนะครับ จากนั้นนะ ผมจะ ปิด แต่ไม่ปิดหมดนะครับ เหลือเอาไว้นิดนึง นะครับ เหลือไว้นิดนึงเห็นไหม เวลาเขาว่ายมาเจอกันเขาก็จะเห็นกันนะ ก็จะพองใส่กัน แต่เวลามันพองไปแล้ว มันไปหลบมุมอะหลบด้านไอ้ที่ฉากกั้นอะมันก็จะไม่เห็นเขาก็จะวิ่งหานะครับ เป็นการได้กำลังไปในตัวเลย นะครับ แล้วก็เขาก็จะไม่กัดโหล เพราะมันกัดไม่ได้ <laughs> มันก็มีส่วนโค้งของ โหลเหลี่ยมเนี่ยเป็นตัวช่วยนะครับ ถ้าไม่โหลเอ็นมันอาจจะไม่ได้นะ เพราะโหลเอ็นมันเรียบใช่ไหม มันเรียบมันก็มีส่วนที่แนบกันสนิทเงี้ยมันก็จะจ้องกันอยู่ตรงนั้นอ่ะ ก็เลยทำให้ปลาอาจจะ กัดโหลเลยนะครับ เพราะว่าก็เปิดไปนานๆมันกัดโหลแน่นอน ถ้าเราเปิดกันอย่างเงี้ยมันมีส่วนโค้ง นะครับ อาจจะต้องดันเข้าไปนิดนึงนะครับ ดันเข้าไปนิดนึง คือดันให้ อย่าดันเข้าไปมาก ถึงขนาดที่ว่าแบบนี้ไม่ได้นะครับ เพราะตรงนี้มันส่วนมันจะมีส่วนที่ใกล้กันเนี่ยอย่างเงี้ย ส่วนที่ใกล้กันตรงเนี้ยมันก็จะจี้กันอยู่ตรงเนี้ยนะครับ จะต้อง ขยับเข้ามาหน่อยหนึ่งให้มันเห็นส่วนโค้งให้มันเป็นส่วนโค้งส่วนที่มีระยะห่างกันนะครับ เห็นไหมเขาจะเห็นกันนะ พอเขาจะวิ่งไปกัดกันอ้าวฉากก็บังไปแล้ว ไอ้ตัวก็จะรู้สึกงงเฮ้ยอยู่ไหนวะมันจะวิ่งไปวิ่งมาหานะครับ บางทีหาทางซ้ายไม่เจอเขาวิ่งมากัดวิ่งมาขู่อีกตัวอีกข้างหนึ่งก็จะเป็นลักษณะนี้ตลอด ก็เปิดได้เลยนะครับเป็นชั่วโมงทำเงี้ยผมทำเงี้ย บางทีผมช่วงปลาเยอะๆเลี้ยงไม่ทันผมก็บางตัวที่เป็นปลารองอะไรเงี้ยผมก็จะทำอย่างเงี้ยเหมือนกันนะเขาเปิดไปเลยชั่วโมงนึงชั่วโมงครึ่ง2 ชั่วโมงแล้วแต่ นะครับ เขาก็จะวิ่งซ้ายวิ่งขวาหาคู่ต่อสู้อยู่ไหนพอมาเจอก็พองใส่กันนะครับ เห็นไหมเราก็จะเห็นนะ อย่างตัวนี้เห็นไหมเห็นบกใส่กันแต่พอมาช่วงที่กระจกใกล้กันที่โหลใกล้กัน เขาก็ไม่เห็นกัน เห็นเขาก็จะว่ายออกมาหาใหม่เอ๊ะมันอยู่ไหนวะ พอเห็นเขาก็จะพองกันใหม่ นะครับพองกันไปโบกกันไปโยกกันไป ว่ายน้ำหาไปบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็จะได้กำลังไปในตัวมันอาจจะเป็นวิธีที่ไม่ได้ดีที่สุดนะ แต่ว่า สำหรับคนที่ไม่มีเวลาเลยจริงๆนะครับ ก็ใช้วิธีนี้ดีกว่าไม่เลี้ยงไม่ทำอะไรเลย นะครับ อย่างดูอย่างคู่นี้คู่นี้ นะครับ นี่ ไปทางซ้ายบ้าง นะครับ บางทีตัวนี้อ้าว ตัวนี้นะตัวนี้นะ ตัวนี้เห็นไหมวิ่งมาละไอ้ตัวนี้เห็นตัวนี้เห็นด้านนี้วิ่งมาทางด้านนี้บ้าง ก็จะวิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมาซ้ายบ้างขวาบ้าง คนถ้าจะไปช่วงที่ใกล้กันก็จะโดนฉากกั้นบังเอาอยู่ไหนหา นะครับ เขาจะวิ่งซ้ายวิ่งขวาเข้าไปเรื่อยแล้วแต่ก็กัดโหลกันไม่ได้นะครับก็ได้กำลังในการ แหกพองโบกตัวสะบัดตัวว่ายน้ำไปว่ายน้ำมาก็ดีกว่าไม่ได้ทำอะไรเลย นะครับ ผมลองทำแล้วก็ดีในระดับหนึ่งนะดีในระดับหนึ่งนะครับ โอเค ยังไงก็คิดว่าคงจะได้เทคนิคดีๆกันไปได้แน่นอนนะครับ เหมาะมากสำหรับคนที่ไม่มีเวลามีเวลาน้อยนะครับแต่อยากเลี้ยงปลานะครับก็ ใช้วิธีนี้ได้เลยนะครับเปิดไปแล้วแต่เรากำหนดเลยนะครับช่วงวันแรกเราอาจจะสัก45นาทีวันที่2วันที่3สัก30นาทีสักชั่วโมงนึงอะไรอย่างนี้ บอก นะครับ แล้วเราก็บอกคุณที่บ้านไปว่าเอ้ถึงเวลา3โมงแล้วเอาฉากกั้นดันเข้าให้หน่อยนะอะไรอย่างนี้นะครับผมก็คิดว่าเด็กๆหรือแม่บ้านคนที่ไม่เข้าใจปลากัดเลยก็น่าจะทำได้นะแค่บอกให้เขาขยับเข้ามาแค่นี้นะครับ2 นิ้วก็น่าจะทำได้นะครับ ไม่น่ามีปัญหา โอเค ขอบคุณมากครับ แล้วอย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมนะครับ กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งเตือนให้ด้วย เพราะว่า ช่วง trick fish fighting เนี่ยผมจะไม่เอาวางไว้นานนะ ผมจะวางไว้แค่ 15 วันแล้วผมจะลบออกนะครับ ผมจะให้จะมีเฉพาะคนที่กดติดตามคนที่เป็นแฟนคลับเท่านั้นนะครับ ที่จะได้เทคนิคดีๆ แบบนี้ไปนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อไม่ให้พลาดการรับชมและได้ข้อมูลดีๆไปนะครับ อย่าลืมนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ